ที่นี่คือสุสานรองเท้าค่ะ เป็น ตอนนี้เกดก็เห็นว่ามันมีทั้งกระเป๋าหนังแล้วก็รองเท้าอะค่ะ ถ้าใครจะมาเก็บก็ได้นะคะ ฟรีนะคะ มีรองเท้าดีๆใหม่ๆเลยนะคะ แต่ต้องหาดีๆ <laughs> ต้องใช้ความอดทนสูงด้วยนะ กระเป๋าบางใบนะคะ ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู ยายได้อะไรไหมคะ
ยังเลย
ยังเหรอ
คู่
อ๋อ ขาดคู่
ถ้าพิจารณาดูของที่กองอยู่ก็คงต้องเป็นของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดโรงเกลือล่ะครับ ที่เขาเอามาขาย หรือบางชิ้นอาจจะชำรุดมีตำหนิกันอยู่บ้าง หรือไม่ก็อาจจะตกรุ่นบ้าง ถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาค้นหากันเองล่ะครับ ส่วนพิกัดล่ะเหรอครับ เดี๋ยวไปฟังกันดูชัดๆจะได้ตามมาตามหากันถูก
สุสานรองเท้านี้ตั้งอยู่ที่กมห้าฝั่งซ้ายตลาดโรงเกลือค่ะ ถ้าใครมาไม่ถูก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะมันจะมีเห็นทางรถไฟไหมคะ ทางรถไฟนู้นจะไปถึงสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกค่ะ ลงรถไฟแล้วก็เดินตามตามทางรถไฟมาค่ะ ถึงแน่นอนค่ะ